ครับสวัสดีนะครับผีลุงหลอดว่าสิซอยคาขี้เกียจเพิ่น1,000นะครับนี่ที่ได้บังไฟไอแอดนะครับ <laughs> อ่ะนี่นะครับนี่นะครับบังนี่นะครับ
9 เดือนบ่
สีล่างเองบ่
แม่น
สีล่างเองเป็นตาเด็กจุดบ่นี่
เยี่ยงเน่สกาวเดือน จุดครับ
จุดเป็นบ่
ดีแล้วครับ
อากาศดีแล้วนะครับเดี๋ยวเขามารอหลุดจุดแน่นอนนะครับ
มาแน่นอน
สีลงล่างย่ำใดเนี่ย
จะต้องเดี๋ยวพักหนึงครับ
อีกพักหนึ่งนะดูอากาศอีกหน่อยหนึงครับมันแจ้งนำเลยได้ลูกพี่ จัดการเลยนะครับผมมาลุงหลอดกับสีมาทาเสียบังนี่บังเดียวกับสิกลับบ้านเลยนะครับเหลือแต่หมานนะครับตอนนี้นะครับ แฟนลุงหลอดโทษให้กลับไปขายลอตเตอรี่อยู่ตลาดนั้นลุงหลอดบอกขาไล่ลุงหลอดสั่งลุยก่อนนะครับ <laughs> รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับอดใจไว้อดใจรอนะครับ
เดียวครับเดียวบึดเดียว
บึดเดียวนะครับบึดเดียวนะครับเป็นตาเซียครับมื้อนี้ อ่ะรออีกบึดเดียวนะครับ เจ้ามาโดนแล้วบ่นี่เขาคือบ่เห็น
พึ่งมากครับ
อ๋อมึง
ปอกไปพุ่นเหรอ ถนนเหมือนยางเลยน้ำถนนเลย
มาไว้เด้อนี่ทีล่างกันเด้อนี่
เฮ้ยมีเจ็ดกลางอยู่นี่ล่ะ
อันได้คู่แล้วบ่ครับที่เขาคู่นะ
เอานี่กูอยู่
เอ้าเรื่องล่างเขาหาแล้วเนาะ
โอ้
ได้คู่แล้วบ่ ที่เขาคู่ล่างไง โอ้ต่อแล้วเหรอเงี้ยแน่นอนนี่ เงี้ยหลุดเรื่องเหรอ
แย่เลย ลุงหลอดก็เป็นเอาอยู่พุ่นแล้ว เงินสร้างไม่ใส่ได้ว่า
จับให้บ่ครับ โอ้ไล่นี่เลย ไล่ไม่ที่เดียว
มาทำมันแจ้งเขาก็ไปจูดเขานั่นแหละ
อันมาบังไฟงานบังไฟหางเกียรติจะพาเอาเข้ามามันเอาบ่พัดเลย
ที่เขามันแจ้งดิ
เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวจะว่าบังร่อน
เป็นเกียร์สโลว์ตัวนี้ มันเกียร์
ว่านทานเอาแท้
หลายเล็กหลายนี่จำเลยว่าเล็กเล็กเล็ก
โอ้ยแต่บางหน่วยมันยังแห้งหลายดอกเล็ก
โอ้ยหลายใส่เดียววางหน่อยเล็กเดียวนั่นแล้วหอดหยอดมากเลย
เอาเข้ามาเลย
หูหน่อยเขาว่าขึ้นสูงเลยเขาว่า
สูง
เนี่ย หกคุณนี่ว่าจะใส่เล็กเดียวอยู่
บางอันมันไปทางคุณนะทางมหาทางคุณแก้วเลยตีโง่ขึ้นมาอีกตัว
แจ้งแล้วล่ะ
เอามาเลยครับตอนนี้มาได้นะครับได้ยกขึ้นมาหน้าตาได้นะครับเพราะว่าอากาศมันก็ ฝ่ายส่วนหนึ่งก็สูงฝ่ายส่วนหนึ่งต่ำก็บ่คงจะบ่ใช่ปัญหา เอาออกมาเลยครับออกมาเลย
แจ้งเลย
แต่ว่าอยากจูดบ้างแรกที่เราผมมีแนว
จับอยู่ในที่รถเป็นยังไงช่วย
ว่าสิว่าอะไรที่เฮ็ดดี
จับจูด
เฮ็ดเหล้าอยู่ จับถูกบ่ คมหัวไว้แต่ว่าก็เป็นตาย้าน
แม่นอยู่คมหัว
นี่หูไหมเฮา
อันตะวัน
หัวเลี้ยง
นั่นแหละครับหัวเหลือง
นี่ป่ะ
แม่นครับ เอาหัวเหลือง
ครับเสียเวลานะครับเสียเวลาเขียนได้กันเลยเด้อพอเลย แล้วรอดจะต้องใช้ขนมไทยสูตรแล้วก็จะกิน กินบ่เนาะจะไป
หัวเลี้ยงหัว
มันบ่คือหมู่นี้เด้หมู่นี้มันได้สองก้อนสามก้อน
ซื้ออยู่กรุงเทพแล้วสั่งส่งมาให้
บ่ ซื้ออยู่อุบล
น้ำมันรถเข้ามาพี่
ยังไงให้ข่อยเหรอวะ
แง่เข้าไปอ้ายแง่เข้าไป ฮะ แง่เข้าไป
เห็นได้เลยเห็นหน้าเห็นหนวด
เพิ่งเอาไฟเข้ามาเลยหายแล้วบางแรง หายจ่อยมา
สองบังสองหางแล้วเข้าฐาน
ไฟมาจุดด้วยกัน
บ่
เป็นไงบ่
คุณซีแล้วคุณยางเอาว่าถูก
ดีอยู่ดิล่ะ พูดมากโอเค กินไก่ฮ้อนๆอยู่ดินั่น
กินดอกงานเป้า
ก้อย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 อยู่ไก่จะได้มาสด
ไปก่อนนะแจ้งพี่น้องหาเด้อจริง เอาสไลด์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อออกมาออกมา
เนี่ย
ไอ้โมดพาเพิ่นเศร้าเด้อ สไลด์อย่างเดียวบอกให้เพิ่นสไลด์เด้อ เออหามันกูตื้อเบิด
ก็ตื่น
สไลด์สไลด์ข่อยสิเอาผมค่อยขึ้นรถดิ
สไลด์
ว่า
โอ้ยบอกก็ได้
สไลด์
แยกได้อันออกจากห้องพงไฮโลก็ว่าไปมันเป็นแฟน
เออว่ามึงเห็นหรอแค่นี้ดิ
สไลด์สไลด์มาวันนี้
วิทยาเลยคือความ
ขอบคุณที่ติดตามเราชมหลอด FC สวัสดีครับ